โอ้
นู่นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้
จะโยกอีกไหมนี่
ป๊าดเขาเฮ็ดอย่างกัน อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับทุกคน อันนี้มากับเสียตีครับโอ้ปกตินี่จะได้อยู่แต่งานบุญนะ มาเจอกันได้ไงเนี่ย ฮะ เราเจอกันได้ไงเนี่ย ปกตินี่จะเจอกันแต่ในงานบุญ โอ้อันนี้บอรถบิน โอ้ จมสองคันเลยครับพี่น้อง มาดูครับ เอารถบินขึ้นเลยครับ เอา เนี่ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อ้าวเป็นไรอ่ะ อู้ จมสองคันเลยครับ
เอาหน้าลง
สวัสดีครับ
อันนี้อะไร
โอ้ งานเข้าแล้ว พี่น้อง ป๊าด
ยังดีกว่านานุ่นละ
อืม นี่ครับ ข้าวโอ๊ตเจริญการช่าง <laughs> นี่ครับ โอ้โหต้อง ทางนู้นแมคโครก็จมครับอันนี้ก็รถเกี่ยว เกี่ยวก็จมครับทางนี้ แถวนี้จะเป็นดินสมองครับดินสมอง
ผมก็รู้ไงว่าตรงนู้นเป็นที่ตรงดีนะที่แบบไม่ได้เหยียบ
รถเกี่ยวนี่มาจากไหนพี่
อยุธยาครับ
โอ
อยุธยา
้
โหมาไกลเลย มาได้กี่วันนะครับ
ที่จะมาในงานแรกครับ
งานแรกเรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้โหทำไมเขาต้อนรับดีจังเลยงานแรกแค่วัน
มันงานแรกก็มาเลยบ่
ปีมามาที่นี่หรือเปล่าพี่ ทุกปีมาทุกปีครับ
ทำไมรถเราไปต่างจังหวัดรถต่างจังหวัดมามามา
<laughs> เนาะ แต่ว่าเราไปต่างจังหวัด
อ่านรถวินไปถ้าขาย เยอะ แต่รัตนบุรี
พ่อเป็นเจ้าของหน้าบอก เจ้าของรถวินเขาแก้รถเกี่ยว อ๋อ
ก็มีเป็นหน้างานรถเที่ยวหรือเรือไล่
อ๋อในไหนรถเกียว
รถบ้า
อ๋อในหน้าครับ เอามาลงกี่ตัวครับปีนี้ มาสอง จมทั้งสองเลย สู้ๆครับทีมงานครับ
ว่านี่ก็มาหลากวะครับเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวาน
หมู่บ้าน <laughs> โอ้ อันนี้คิดว่าจมแล้วนะ <laughs> มาดูคันนี้ครับ ป๊าด จะวินแล้วครับ อ้าวไปแล้วไปแล้ว เออนั่น ไปแล้วครับ อ้าว โอ้ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
ตัวช่วยผมดี เยี่ยม
เรียบร้อย
ทีวีด้วย
รถวิ่งนะครับ
เขาจะดันดินแล้วเขาก็จะดึง
เกี่ยวได้เกือบแปลงหนึ่งครับเหลือข้าวตรงนั้นนิดนึง รับบริการลากอย่างเดียวครับนี่ครับ บินอย่างเดียวครับ แซมวิ่งครับ ยังครับผม โอเคครับผมโอเคครับ เออ ไปแล้วครับ เอา จมตั้งแต่เมื่อวานครับ มาแล้วจวดครับ จะติดอีกเด้อหัวหน้า ไปแล้วครับพี่น้อง เออ เกี่ยวต่อเลย น้อยเดียว ออกมาก็จวดเลยครับ อ๋อ ไปใส่มัน อ๋อ <laughs> นี่ครับ ขึ้นได้แล้ว มีข้าวไหมพี่
ไม่มีครับถ่ายไปคันนู้นแล้ว
เนี่ย อ๋อถ่ายแล้วบอก อ๋อ
มาถ่ายด้วยตรงนู้นก็
คันนี้ คันนี้เอามาถ่ายเสร็จปุ๊บก็จมเลย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับ เรือคันนี้แหละ มาผมพามาดูรอยจม
จมจมโตเลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้น่ะ
รอยจมป๊าด
อันนี้ดิ้นง่ายหรือเปล่า
ยาวแต่เราเอาไม่ขึ้น
เนี่ย
พอจมปุ๊บก็อยู่ท่านี้เลย
เป็นดินสมอง ตรงนี้
ฟ้าสองต้น สะเดาต้น
อันนี้จะขุดเอาไม้ขึ้นบ่ครับ
เดี๋ยวหน้ารถวินหนึ่ง มันก็
อืม
ขุดเอาไม้ครับผม ขุดเอาไม้จากตรงนี้
นี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับผม